โอ้ เปิดเพลงน้องไม้เพื่อคลี่คลายบรรยากาศ มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวก็เลิฟกันเดี๋ยวก็ไม่เลิฟกัน เดี๋ยวก็เลิฟเดี๋ยวก็ลุยกันเนาะ แล้วเดี๋ยวก็เลิก ก็อย่างเงี้ย เลิฟก่อน แล้วก็ลุย เสร็จแล้วก็เลิก ก็เป็นจะอีเนาะ อย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นใช้ดวงปัญญาเอาว่าเราจะเข้านอนด้วยใจที่ใสหรือใจที่หมอง ก็แล้วแต่เราจะเลือกเอา โลกใบนี้แล้วแต่เรา ชีวิตนี้ก็แล้วแต่เรา เมื่อเราได้ศึกษาเรียนรู้คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะสูตรชีวิต ก่อนที่ เราจะเดินทางออกจากโลกนี้ไปสู่ปรโลก ซึ่งมันมีคติเป็นสองทุคติกับสุคติ ถ้าใจหมอง ไม่ผ่องใสทุคติเป็นที่ไป ถ้าใจใสไม่เศร้าหมองสุคติเป็นที่ไปนี่นะ หลักวิชามีอย่างนี้เพราะฉะนั้นก่อนเข้านอนเนี่ย เราควรจะสั่งสมความหมองหรือใสของใจ เพราะไม่แน่ว่าเราหลับไปแล้วจะตื่นขึ้นมาอีกไหม นี่ มันอย่างนี้มันอย่างนี้นี่นะจ๊ะ เชื่อเหอะนะ ตอนแรกเขาก็เลิฟกัน แล้วเขาก็มาลุยกัน พอหมดเลิฟก็ลุย พอลุยกันเสร็จแล้วก็เลิก มันก็เป็นอย่างนี้แหละ โลกนี้มันก็เป็นอย่างนี้นะ นี่มีโลกนี้ก็มีเลิก มีลุยมีเลิก แล้วก็ตายจากกันไป บางคนก็เผาผีกันบางคนก็ไม่เผา <laughs> เอาบางคนก็ถูกเผาก่อนเป็นผี <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้นะ มันก็ไม่มีอะไรใหม่ในสังสารวัฏตราบใดที่เรายังมีกิเลสอยู่ ทีนี้ไอ้ตัวกิเลสนี่มันมาจากไหน เชิญจ้า